ครับ เดี๋ยวสิ
นี่ตัวผู้
สังเกตเบิ่งนะครับ ตัวผู้ตัวเมียมันเป็นจั่งใด ตัวผู้มันเบิ่งจั่งใดครับ
นี่ตัวผู้
สังเกตจั่งใดครับ หม่องใด
กระดองมันนี่
อ๋อ สังเกตกระดอง
แม่น นี่
มันสิออกเป็นขาวๆ เนาะ ท้องขาว
ๆ แม่น อันนี้ตัวผู้นี่ นี่ตัวเมีย
ตัวเมียเบิ่งจั่งใด
นี่ตัวเมีย
สังเกตเบิ่งไงครับตัวเมีย
นี่ตัวเมีย เออ
กระดองมันออกจั่งใด
นี่ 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 นี่ตัวเมียนี่
โอ้ นี่ เบิ่งสิ มันสิเป็นแบบนี้เลย ท้องมันแม่นบ่
แม่น นี่
สามารถพีเบิ่งออกได้
แม่น ให้เบิ่งหัน ให้เบิ่งหันตัวผู้นี่ตัวเมียนี่ อันนี้ก็
โอ้ ตัวเมีย ท้องแบบนี้เลย
แม่น นี่ตัวเมีย ไม่ไงแต่ว่า นี่ตัวผู้
ตัวผู้ท้องแบบนี้ขาวๆ ออกขาวๆ เลย
เออ กระดองสิเป็น
กระดองเฮาบ่สามารถแงะเปิดออกได้
แม่น
นี่เนาะ
นี่ตัวผู้
เออ นี่ตัวผู้เปิดกระดองออกบ่ได้ เปิดท้องออกบ่ได้
มันแตกต่างกันเลยล่ะ
ตัวแม่ออกท้องสีม่วง ตัวผู้ออกท้องสีขาว
แม่น
นี่ครับ ก็คือเฮาสังเกตเบิ่งง่ายเลยนะครับ ว่าตัวผู้นี่ท้องสีขาว ตัวแม่ท้องสีออกม่วงๆ นี่ครับ เป็นการสังเกตปู ตัวผู้ตัวเมียเนาะ
เออ
นี่เป็นวิธีการหลักการนะครับ
นี่ก็ตัวเมียนี่
ครับ นี่ครับ
นี่ก็ตัวเมีย
ตัวเมีย
เออ
ให้มันแห้งก่อน คุณแม่อยู่หม่อง
ครับ คนยากอุบาท
ฮูนี่ครับ ฮูปูครับ ฮูงามแฮงครับผม งามเลยครับ รูนี่ เฮาสิขุดเบิ่งนะครับ ว่ามันสิเลิกส่ำใดครับ ฮูนี่ โอ้ ฮูใหญ่แฮง คือจั่งฮูกบเนาะ เออ ฮูใหญ่ครับตัวนี้ ตัวนี้น่าสิโตใหญ่ครับ เพราะว่ามันฮูใหญ่
ฮูใหญ่ตัวน้อยก็มี
ฮูใหญ่ตัวน้อยก็มี
เออ
อู้ ตัวใหญ่เลยครับ ตัวใหญ่เลยครับพี่น้อง นู่นน่ะ ยอดเลย ฮูปูฮูหนึ่งก็สิมีตัวหนึ่งนะครับ ฮูปูแต่ละฮูก็สิมีฮูละโตนะครับ ฮูตัวนี้ตัวใหญ่เลย นี่ครับ ตัวใหญ่เลย นี่ ตัวนี้ตัวแม่เนาะ
แม่นจ้ะ
ท้องม่วงๆ ตัวแม่ นี่ ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ โอเคครับ นี่ครับปูครับผม นี่ โอ้ ตัวใหญ่ครับผม นี่เรียกตัวใหญ่เลย
มันบ่เลิก
นี่ครับ ว้าว ได้แล้วครับนี่ หนึ่งตัวครับ นี่ ฮูเลิกบ่ครับ นี่ฮูนี่
บ่ครับ บ่
สังเกตเบิ่งครับ บางฮูก็สิเลิก บางฮูก็สิบ่เลิก อันนี้คือแค่นี้ครับ ตื้นๆ ตื้นๆ ครับ บ่เลิก นี่ได้แล้วครับนี่ ลักษณะแค่นี้เลย แต่ว่าบางฮูก็สิเลิกเนาะ นี่ครับ มาพากันมาหาปู ครับ หลังจากเกี่ยวข้าวแล้วนะครับเนาะ เกี่ยวข้าวแล้วก็มาหาปูนะครับ ช่วงนี้ก็สิเป็นหน้าปู หาปูไป เอาไปเฮ็ดกินข้าวแลง เอาไปใส่ตำบักหุ่งก็ได้ครับผม